สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักนะคะวันนี้กลับมาพบกับครูฟ้าและครูเหมียวนะคะวันนี้ครูฟ้าจะมาสอนเด็กๆฝึกเขียนตัวเลขอาราบิกและเลขไทยนะคะเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะอ่าตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปเขียนฝึกเขียนกันนะคะเด็กๆเด็กๆลองมาฝึกร้องเพลงกับคุณครูก่อนนะคะอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ อ่ะเด็กๆลองมาดูนะคะเดี๋ยวครูฟ้าจะสอนก่อนนะคะอันนี้คือเลขหนึ่งอาราบิกนะคะเลขหนึ่งเหมือนเสาธงอ่ะมาดูตัวต่อไปนะคะเลขหนึ่งไทยเหมือนลักษณะจะคล้ายกับหอยนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการเขียนเลยนะคะเลขหนึ่งอาราบิกก่อนนะคะ อ่ะเฉียงขึ้นไป แล้วลากลงมาตรงๆค่ะอันนี้คือเลขหนึ่งเหมือนเสาธงนะคะอ่ะดูตัวต่อไปเลยค่ะเฉียงขึ้นไปลากลงมา อ่ะลองมาดูอีกหนึ่งตัวนะคะเด็กๆเฉียงขึ้นไปแล้วลากลงมาตรงๆค่ะอันนี้คือเลขหนึ่งอาราบิกนะคะต่อไปเรามาดูเลขหนึ่งไทยนะคะลักษณะจะคล้ายหอยนะคะเขียนวงกลมโค้งขึ้นไปแล้วลากลงมานะคะอ่าเรามาดูตัวต่อไปเลยค่ะเขียนวงกลมโค้งขึ้นไปลากลงมานะคะอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะเด็กๆต้องเขียนสวยกว่าคุณครูนะคะ อ้าวเขียนวงกลมโค้งขึ้นไป อ่าเรามาทวนดูนะคะอันนี้คือเลขหนึ่งเหมือนเสาธงเป็นเลขอาราบิกนะคะตัวต่อไป เป็นเลขหนึ่งไทยนะคะลักษณะจะคล้ายกับหอยนะคะ อ่ามาดูตัวต่อไปนะคะเลขสองเหมือนคอเป็ดเลขสองอาราบิกตัวต่อไปเลขสองไทยอ่าลองมาดูวิธีการเขียนนะคะเริ่มจากเลขสอง เหมือนคอเป็ดก่อนนะคะโค้งขึ้นไป อ่าใส่คอใส่ขาเห็นไหมคะเลขสองเหมือนคอเป็ดดูตัวต่อไปเลยค่ะโค้งขึ้นไป เห็นไหมคะเหมือนคอเป็ดไหมคะเด็กๆเลขสองเหมือนคอเป็ดอ่าตัวสุดท้ายนะคะโค้งขึ้นไปลากลงมา อ่า อันนี้คือเลขสองอาราบิกนะคะ ต่อไปเป็นเลขสองไทยนะคะ เขียนวงกลม ลากขึ้นไป โค้งนิดหน่อยนะคะ อ่ะแล้วลากลงมา ขีดเดินหน้าแล้วโค้งขึ้นไปค่ะ เลขสองไทยนะคะ อ่ะต่อไป เขียนวงกลม โค้งขึ้น โค้งลง ลากลงมา ขีดขึ้นไป อ่ะดูตัวสุดท้ายนะคะ เขียนวงกลม โค้งขึ้นไป โค้งลงมา เดินหน้า แล้วขีดขึ้นไปค่ะ อ่ะมาดูนะคะ อันนี้คือเลขสองอาราบิกนะคะ เลขสองเหมือนคอเป็ด อันนี้คือเลขสองไทยนะคะ อ่าคราวนี้เด็กๆได้ลองไปฝึกเขียนดูนะคะ ทั้งเลขหนึ่งและเลขสองอ่าเด็กๆคะอ่าก่อนจบนะคะ คุณครูก็จะมาทวนเพลงให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆลองร้องตามคุณครูนะคะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดีจำให้ดีอ่าจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆลองไปฝึกเขียนฝึกอ่านดูนะคะ วันนี้ครูฟ้าและครูเหมียวขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ